อ่าสวัสดี JC GEN Y ทุกท่านนะครับ สวัสดี JC Infinity แล้วก็สวัสดี Elite เอ ซี ทุกคนนะครับอ่าผมชาญวิทย์ วรบุตรนะครับอ่าวันนี้นะครับก็จะมาเปิดตัวนะครับอ่าเป็น แผนที่นะครับสู่ความสำเร็จอ่าระบบนี้นะครับมันมีข้อดีก็คือว่าอ่าเวลาที่เดี๋ยวขอเล่าย้อนไปก่อนนะครับว่าตอนที่ผมไปทำการตลาดนะครับช่องทางต่างๆนะครับ อย่างเช่น Facebook Group อะไรเงี้ยนะครับแล้วจะมีคนถามว่าคือสนใจอ่ะ แล้วต้องทำยังไงอ่ะคือสนสนใจค่ะสนใจครับ แต่ แต่คืออยากรู้วิธีการอะว่าทำยังไงนะครับ ซึ่งก็ต้องมานั่งอธิบายกันยาว ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราคงต้องมีระบบเป็นของตัวเองแล้วล่ะนะครับ ก็คือผมก็คิดขึ้นมาว่า จะทำเป็นระบบระบบหนึ่งนะครับ ที่ทุกคนสามารถเดินเดินตามได้ง่าย ๆนะครับ แล้วก็เวลาที่ออกไปทำการตลาดนะครับได้ผู้สนใจมานะครับ แล้วก็ เอาปิดการขายได้นะครับ ก็จะดึงเข้ามายังระบบนี้นะครับ ทีมงานใหม่นะครับ downline ใหม่ก็สามารถที่จะเดินตามได้เลย อ่าโดยที่อ่าเราเข้ามาใหม่ๆอย่างเงี้ย เราอาจจะยังไม่แม่นแผนการตลาด ยังไม่แม่นบริษัทสินค้า ไม่แม่นระบบนะครับ เราก็สามารถ มีรายได้ได้ภายในเดือนแรกที่สมัครเข้ามานะครับ เพราะว่าเราใช้ระบบนะครับ เพราะว่า เราเดินเดินตามแผนที่นี้นะครับ แล้ว เวลาที่มีผู้สนใจนะครับ สนใจธุรกิจเราก็ดึงเข้า ระบบนี้นะครับ แล้วผู้สนใจก็สามารถเรียนรู้ แล้วก็ได้รับข้อมูลจากระบบนี้นะครับ แล้วเขาก็สามารถที่จะ ดำเนินธุรกิจของเขาได้นะครับ แล้วมันถามว่ามันมันต่างจากระบบ Elite เอ ซี ยังไงนะครับ ก็เนื่องจากระบบ Elite เอ ซี เนี่ยก็ดีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าก็คือ มันจะเป็นระบบใหญ่นะครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของ การตลาดที่แบบสิบช่องทางอ่ะคือคือเยอะนะครับ ก็คือ ส่วนของ เจ ซี Infinity เนี่ยก็คือจะเน้นกันไปในเรื่องของ YouTube ถูกไหมฮะ แล้วคนที่แบบ เพิ่งสมัครใหม่อ่ะนะฮะยังคืออยากมีรายได้เสริมนะ แต่ยังไม่ได้มีทักษะในเรื่องของการทำวิดีโอ ยังไม่ได้มีทักษะอะไรคือ มีแค่ทักษะการโพสต์อย่างเดียว <laughs> นึกออกใช่ไหมเพราะว่า list รายชื่อที่แบบเราไปใช้โปรแกรมโพสต์หรือว่าไปโพสต์ตาม Facebook ใช่ไหมส่วนใหญ่เขาก็จะไปโพสต์ขายของกันอยู่แล้วถูกไหมครับ อ่า นั่นแหละนะฮะก็คือมีทักษะแค่การโพสต์นะครับ แล้วก็พอเราไปโพสต์เหมือนกันเนี่ย เขาก็สนใจแล้วก็แบบอยากรู้ข้อมูลนะครับ ผมก็เลยทำระบบนี้ขึ้นมา ซึ่ง เป็นระบบที่คนที่มีทักษะเพียงแค่ เริ่มต้นนะ เป็นทักษะเริ่มต้นไม่ได้บอกว่าจะมีแค่ทักษะนี้ ตลอดไปนะครับ แค่เป็นเป็นคนที่แบบมีทักษะเริ่มต้นในเรื่องของการโพสต์อ่านะฮะก็สามารถที่จะเข้ามาปุ๊บแล้วก็ ถึงแผนการตลาดไม่แม่นนะครับ ธุรกิจระบบอะไรยังไม่แม่นนะครับ แต่ใช้ระบบที่ผมสร้างขึ้นมานี้ได้ แล้วสามารถที่จะ ประสบความสำเร็จมีรายได้ได้ในเดือนแรกที่เข้ามานะครับ ซึ่งผมไม่การันตีนะ เพราะว่ามันอยู่ที่ความตั้งใจของของเพื่อนๆด้วยนะฮะ เออระบบนี้นะครับ ผมตั้งชื่อให้มันว่า เอ่อ EPS นะครับ to Success ก็คือเป็นแผนที่สู่ความสำเร็จนะฮะพูดง่ายๆ ก็ เดี๋ยวผมจะทำเป็น เอ่อ จะทำเป็นวิดีโออีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ เป็นให้เห็นไปเลยว่าแผนผังแผนที่นะครับ มันมาเริ่มต้นจากจุดไหนไปจุดไหนนะครับ เพื่อนๆจะเห็นอย่างชัดเจนนะครับ แล้วผมก็จะทำเป็นวิดีโอยิบย่อยอีกนะครับ มาแชร์ว่าอย่างเช่นอ่ามันจะมีหลายสายใช่ไหมสายเพจสาย YouTube อ่าสายบล็อกอย่างเงี้ย อ่าผมจะมาทำวิดีโอยิบย่อยเจาะจงลงไปว่าสายเพจเนี่ยเขาทำยังไงนะครับ อย่าง อย่างเพจ คนอะไรเป็นแฟนหมี หรือว่าเพจอะไรอ่ะ เพจการ์ตูนบั่นทอนเงี้ยอ่า แล้วก็เพจอะไรอีกเยอะนะครับ มนุษย์มนุษย์ป้า อ่าใช่ไหมมนุษย์อะไรอ่ะ <laughs> มนุษย์เงียบใช่ไหม มนุษย์อะไรอีกเยอะนะครับ มนุษย์แฟนเก่าอย่างเงี้ยบายบาลานซ์อะไรเงี้ยนะครับ เยอะเยอะ เนี่ยผมจะมาเจาะลึกเลยว่าเขาทำกันยังไงนะครับ ซึ่ง เอ่อมันมันเป็นในเรื่องของทฤษฎีนะครับ ส่วน ในในเรื่องของปฏิบัติเนี่ยก็ไปดูกันใน ในคลิปแล้วกันนะครับ คลิปหน้านะครับ ผมจะทำเป็น คลิปยิบย่อยนะครับ ซึ่งบอกไว้ก่อนนะครับว่าคลิปภาพรวมเนี่ยนะครับ ว่าจะเดินจากจุดไหนไปจุดไหนเนี่ยก็คือจะเป็นวิดีโอให้ทุกคนเนี่ยสามารถดูได้ แต่นะครับวิดีโอยิบย่อยอย่างเช่นเทคนิคการทำเพจที่แบบมันมันเจาะลึกอะนะครับ ที่แบบมันมีมันมีแบบเคล็ดลับอะที่แบบสัมมนาเขาเอาไปจัดกันแบบหลักหมื่นอะเออนะฮะหลักพันหลักหมื่นอะนะครับ ซึ่งผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ว่าผมให้เรียนได้เฉพาะ สายงานของผมเท่านั้นนะครับ เฉพาะทีม JC GEN Y เท่านั้น โอเคนะนะฮะซึ่ง แต่ก็ไม่ต้องเสียใจนะครับ เพราะว่าอ่ามันจะมีวิดีโอภาพรวมอยู่นะครับ ว่าจะเดินจากจุดไหนไปจุดไหนนะครับ ว่าต้องเดินผ่านอะไรบ้าง อ่า ซึ่งเพื่อนๆสามารถเลือกได้นะครับ เอามา adapt ใช้ให้เลือกให้ตรงกับจริตของเพื่อนๆนะครับ ซึ่งใครที่เป็น สมาชิก JC GEN Y ก็ดีใจด้วยนะครับ ถ้าใครสมัคร กับสายงานอื่นนะครับ ก็เสียใจด้วยนะซึ่งรอติดตามนะครับวิดีโอต่อไปแล้วกันนะครับ มันจะเป็นวิดีโอภาพรวมของธุรกิจนะครับอ่าเป็นภาพรวมของแผนที่ EPS to Success นะครับ เป็นแผนที่สู่ความสำเร็จนะครับ ก็แล้วค่อยเจอกันใหม่วิดีโอต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดตัวในอีกเร็วๆนี้ โอเคครับ บ๊ายบาย